เอาละฮะกราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงนักเลงคีย์บอร์ดทุกๆท่านอีกเช่นเคยนะครับกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะฮะกับทีมงาน Slot XO ห้าห้า อย่าลืมใส่แอดไว้ข้างหน้าด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ทำมา เพื่อให้เด็กที่อายุมากกว่า สิบแปด ปีนะครับถ้าเด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีเนี่ยก็อยากให้มีผู้ปกครองคอยให้คำแนะนำกันด้วยนะครับผมดูกันเพื่อความบันเทิงดูว่ามันเป็นเกมนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวในเกมไหนเนี่ยรอติดตามชมมันได้เลยนะครับเพราะว่านี้เนี่ยก็คือเลือกเกมไว้ในใจแล้วนะฮะแต่ขออนุญาตเลื่อนหาก่อนนิดนึงนะครับในขณะที่เลื่อนหาเนี่ยอ่ะนี่อยู่ข้างหน้าพอดีเลยมาเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับก็คือเกมโลมานั่นเองเกมยอดฮิตที่ห่างหายไปจากสายตาค่อนข้างที่จะยาวนานพอสมควรเลยนะครับสำหรับตัวโรมานั่นเองนะฮะหลังๆเนี่ยก็คือคนเนี่ยเริ่มจะไปเล่นในโหมดเกมที่มันใหม่ขึ้นนะครับเพราะว่ามันสามารถซื้ออ่าในเรื่องของการ spin ได้นะครับซื้อตัว spin ได้คนก็เลยเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างหายไปสำหรับตัวเกมนี้นะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาจัดให้เลยนะครับสำหรับตัวโรมานั่นเองป่ะเดี๋ยวเรามาลุยกัน มา เดี๋ยวเริ่มต้นจากการขอปิดอะไรก่อนละกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเป็นเพลงหรือเป็นอะไรเนี่ยมันจะดังรบกวนนะฮะ มา ไปฮะเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะครับเริ่มที่การปรับ bet ก่อนนะฮะเราจะเล่น bet มาตรฐานที่เราเล่นกันเลยนะครับในทุกๆเกมทุกๆโหมดที่เรารีวิวนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเลื่อนมาหกสิบบาทแล้วก็ปรับเป็นเทอร์โบสามสิบรอบแล้วกัน หรือเท่าไหร่สี่สิบไหม ห้าสิบอ่ะไปห้าสิบแล้วกันหกห้าสามสิบนะครับไปสักสามร้อยดูสิว่าผลประกอบการของเราจะเป็นไงกันบ้างเอาเรามาแล้วฮะ สองทีเองโอโถนึกว่าสี่ทีถ้าสี่ทีเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันจะได้เป็นในเรื่องของ free spin นะครับได้ตั้งแต่สี่ทีขึ้นไปห้าทีก็จะบวกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นแต่ผมเชื่อว่าโหมดนี้คอสล็อต ไม่น่าพลาดนะครับสำหรับโลมานั่นเองมาเดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆครับ โอ้โหเต็มเครื่องไหมเนี่ยองุ่นเต็มเครื่องไหมเนี่ยไม่เต็มเหรอไม่ได้เหรออะไรครับเนี่ย มา ต้องบอกสล็อตโลมาเนี่ยถ้าใครเหนียวเหนียวเนี่ยจะบอกให้เลยว่าเล่นแทบไม่เสียเลยนะฮะสำหรับสล็อตนี้แทบจะออกมาทุกตาแต่ต้องอยู่ที่ว่าหมานหรือไม่หมานแค่นั้นเองนะครับดวงคนหมานหมานเนี่ยโอ้โห ได้เกินทุนได้เกินคุ้มทุกรอบนะฮะได้ free spin อย่างบ่อยถึงแม้จะไม่ได้เข้าโบนัสยังไงก็แล้วแต่มี free spin เนี่ยช่วยท่านได้แน่นอนโอ้โหไม่มาสองตัวเว้ย แม่ มาทีละสองมาทีละสามต่อทีละยี่สิบสี่สิบทีนี้เข้าทุนหน่อยหกสิบ ก็ต้องลุยกันต่อไป นี่เราเป็นพระพยอมไปแล้วเหรอเนี่ยไปลุย โอ้โห โอ้โห กินน้อยๆกินนานๆนะฮะอย่าหวังอะไรมากมายกินน้อยๆกินนานๆโลมาเปี้ยง ร้อยแปดสิบเนี่ยคุ้มอย่างไม่เนี่ยขวานมาอีกเปี้ยงสี่สิบ โอ้โหได้แค่สามทีมา ถ้าสักสี่ทีนะว่าไปอย่างนะ เอ้ย หนึ่งทีแล้วเว้ยสองเว้ยได้สองเว้ย ทีสามมาไม่ได้เว้ยเฮ้ย ใจร้ายใจดำซะเหลือเกิน พี่เป้าก็มา อ่าได้โล่อะไรตกมาจบแล้ว จบแล้ว จบแล้วได้ทีเดียวอีกแล้วมาดูกันไปเรื่อยๆฮะ วัดกันไปเลยสักสามสิบทีนะฮะสามร้อยบาท เอ้ยสามพันบาทหกห้าเราปั่นห้าสิบทีถูกไหมหกห้าสามสิบเท่ากับสามพันบาทดูได้ว่าสามพันบาทเราจะคุ้มหรือเปล่านะครับกับยอด balance ที่เรามีอยู่ สามพัน บาทคุ้มไม่คุ้มมา เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าคุ้มหรือเปล่า ขอเข้า free spin สักรอบหนึ่งเนี่ยรู้เลยว่าคุ้มไม่คุ้มสำหรับเกมนี้นะฮะ ไป โอ้โหเกิดติดกันเกิน เนี่ยเว้ยติดกันไปทำเมเลยโหโบนัสมาสองตัวว่ะ อือหือ เนี่ยแล้วก็หายไปสำหรับเหยือกนะฮะเหยือก มาอีกมาอีกมาหน่อยเออ เนี่ยแหละโล่โล่อืม โอ้โหตายแล้ว เรียงกันเป็นซะ ขอเข้า free spin ให้ชื่นใจซะหน่อยไซ มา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  มาแล้วก็หายไป เออมันต้องงี้ดิ โธ่ ดูทุนเลขหลังไว้นะฮะเรามาที่ สองหมื่นเก้าพัน นะครับผมดูว่าเราจะจบกันไปเท่าไหร่ทุนเรามา สองหมื่นเก้าพัน บอกให้เลยอย่างที่ผมบอกว่าโหมดนี้เกมนี้แม่งเหนียวนะฮะถ้าคนเล่นได้เล่น step ดวงได้อะไรพวกนี้โอ้โหผมบอกเลยแทบไม่เสียเพราะดวงแม่งต้องเหนียวอ้าวหมดไปแล้วนะฮะมาเดี๋ยวเรามาต่ออีกสักหน่อยดีกว่าว่าจะได้หรือไม่ได้นะฮะสำหรับตัวหกสิบบาทนะเอาอีกสักเท่าไหร่ดี เมื่อกี้เราไป สามพัน แล้วนะ สามพัน แล้วเอาไปอีกยี่สิบทีแล้วกันอีก หนึ่งพันสองร้อย นะครับผม มา ลุยเท่ากับ สี่พันสองร้อย มาเดี๋ยวเรามาดูกัน สี่พันสองร้อย คุ้มไม่คุ้มสามแล้วเว้ยสี่อ้าวได้เรียบร้อยแล้วเราได้เข้า free spin แล้วสี่ทีแล้วมา มาฟรีสี่ทีก็ถือว่าโอเคแล้ว มาขอลองดูหน่อยสี่ทีมีอะไรดีกับเขาบ้าง เรียบร้อยหนึ่ง สอง มาอีกโล่สามเออทำได้งี้ดิวะ สี่มาอีกเออดาบห้าสวย อืมโอเคถือว่ารับได้ ถือว่ารับได้ เข้า free spin ได้อย่างนี้ถือว่ารับได้ โอ้โห เม็ด เม็ดเลยเม็ดแล้ว เม็ดแล้ว เออแต่ก็ยังถือว่าดีนะเพราะว่าทั้งหมดที่เรากดไปเนี่ยเราคิดในราคารวมไงแต่คือตอนนี้เรากำไรนะ เนี่ยถ้าดูยอดเงินข้างหลังบอกเลยว่าตอนนี้ยังกำไรอยู่และก็เหลืออีกตั้งสิบห้าทีด้วยโอ้โห ชิวๆไปเลยจ้ะ ชิวๆไปเลยจ้ะสำหรับทีนี้นะฮะ ปั่นเล่นแล้วนี่กำไรล้วนๆ กำไรล้วนๆไหนดูซิว่ามันจะขึ้นสัก สิบสามได้ไหม ขึ้นเป็นเลขสามได้ไหม โอ้โหโบนัสแม่งเฉี่ยวมาหลายรอบแล้ววะ โบนัสนี่ก็ขยันเฉี่ยวซะละเกิน มา ลุยกันต่อไป เอาเว้ยเอาเว้ย สามเว้ย เออ โอ้ยโบ โบที่สุดท้ายเรียบร้อยนะฮะอ่ะก็สำหรับอันนี้เราก็ถือว่าเรากำไรแล้วนะครับสำหรับโหมดโรม่านั่นเองถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้าในเรื่องของโบนัสนะครับผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างเนี่ยจะอัดให้ยาวๆแล้วเอามาตัดให้สั้นๆนะครับเพื่อให้ทุกคนได้รับชมรับอ่ารับฟังกันก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากไว้นะครับสำหรับ แอท slotxo ห้าห้าห้า นะครับเว็บที่มีบริการฝากถอนโอนเติมจ่ายได้อย่างรวดเร็วทันใจหน้าไม่งอรอไม่นานเรามีบริการให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับฝากไว้ด้วยฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องขออนุญาตลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่กับคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามด้วยสวัสดีครับ